พ่อสวัสดีครับพ่อ
อ๋อ <laughs> เข้าเข้าแล้วเข้าแล้วครับสี่หกเข้าแล้ว
<laughs> ฮะ
เข้าแล้วสี่หกหัวเราผมเมื่อคืนนี่
มันออกตัวใดเพราะว่าว่ามันออกศูนย์หกบ่
ครับศูนย์หกละผมส่งให้พ่อยฮะเขาเอาเขาไปเบิ้งก้อยก้อนศูนย์หกเขาเต็มเต็มอยู่บนกับทั้งบนละเมื่อคืนนี่
ครับผม
เขาอยู่เขาอยู่เขาอยู่ไม่เฮอยู่ดอก
ครับมีเฮนะครับตำลาวพ่อสิงหารบึงว่านี่บ่ได้ลงคลิปแต่ว่าได้เห็นอยู่แต่ว่า ผม
เออ
ลงบ่ทัน
ครับครับมันคำแน่ละผมแล้ว
มันก็เลยคำ
อ่า
เอาสำหรับ
ถือว่าเข้ากับทุก
ตำลาววันที่ สี่แม่นบ่พ่อ
วันที่สี่ครับวันที่สี่
เฮาก็มาตามต่อพ่อสิงหารวัน
เออ
วันจันทร์มันบ่
วันที่สี่วันศุกร์ครับวันศุกร์วันศุกร์ครับวันศุกร์
โอ้วันพุธวันพุธน้องว่านี่
เออครับวันที่สี่วันศุกร์ครับวันศุกร์
ครับ
เออพอดีแล้วผมย่างงานงานศพนะพอดีพอ
ครับผม
อยากให้พ่อไม่เท่าแน่ละผมก็ย่างงานหลายคนตาย
พ่อสิไปเป็นพ่อสิไปเป็นพิธีกรให้เพิ่นแม่นบ่
เป็นท่ายกน่ะละพาเพิ่นมาถวายทานเนี่ยละ
ครับผม
ทายกวัดเนี่ยละ
ครับผม พ่อสิงหาร
เอาวันนี้
วันที่สี่เนาะพ่อ
เอา ที่สี่วันศุกร์ครับวันที่ศุกร์พรุ่งนี้ก็ออกอีกแล้วนะโอ้ดีดีดีกว่าไทยวน
ครับผม
ไทยโดนดอกคนแต่ไทยแล้วรอมือผลเนาะพอยห้าเนาะ
ครับผมใกล้ๆมือพุ่นละครับใกล้ๆวันที่สิบหกพุ่นละเฮาค่อยว่ากันเรื่อง
ครับ
ตำไทย
อันนี้ เอ่อตำไทยกับวิ่งเข้าดอกวิ่งผมอะไรวิ่งหนึ่ง <laughs> หนึ่งกับสองนะ
ครับผม เอามือนี้มีจังไดพ่อฝันดีฝันเด็ดเพิ่มเติมบ่
ว่าเลยครับพอยห้าว่าอะไรก่อนครับวันนี้
ครับ ฝันเด็ดบ่
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับได้ยินอยู่
ผมได้ยินอยู่เจ
ครับผม
วันนี้ออกคลิปเวลา แปดนาฬิกาสิบแปดนาที
ครับผม
มามามาก่อนนัดเลยดีมากๆเลยครับมาก่อนนัดเลยดีมากๆเออทันใจดี
มาก่อนเพื่อนมาก่อนเพื่อน ครับ
ลาวบ่
ลาวพ่อสิงหารของเราเขาได้ศูนย์หกได้ อืม
ตุนทกเต็มเต็มเลยเหรอเมื่อคืนเนี่ย
แต่ว่าบ่ได้ไล่สดดอก งดก่อน
เออ
หลังหวยออกงด ทางพี่ยูเพิ่นเตือน นะครับ
โอ้
ก็เลยบ่ได้ไล่
ครับครับครับ
ทาง YouTube เพิ่นเตือน
ผมเพราะว่าผมเบิ่งอยู่ ผมเบิ่งอยู่ขึ้นเท่าบ่เห็นพอยห้าคือออกนอกแต่หลังหวยออกก็บ่เห็นบ่เห็นคลิปเนาะเขียวเขียวผมเบิ่งเงี้ยเมื่อคืนเนี่ยบ่เห็นคลิปนะ
ครับ <laughs> ครับ
บ่เห็นคลิป หลังหวยออกอาจารย์ไหนเข้าบ้างอาจารย์ไหนหลุดบ้างนะ
อืม พระเจ้าว่าผิดกฎชุมชนว่าสั่นก็เลย งด
เออ
งดไปจักระยะหนึ่งก่อน
ก็ต้องระวังระแวงไว้ก็ดีแหละครับระวังระแวงไว้ดี
ครับผม
ห้ามประมาท
เอาพอมีจังใดเมื่อนี่
อัน ก็ตามเคยครับตามเคยแต่ระเบียบถ้าเข้าแล้วคงที่เข้าอยู่ดอกคอยฮะมันอยู่กับช่วงตัว
ครับผม
เอาแล้วคงที่เข้าอีกอยู่วันศุกร์อะคงที่เข้าเหมือนเดิมเอาครับงวดนี้ก็วิ่งซีนะครับเด้อวิ่งซีครับ
วิ่ง วิ่งสี่
ครับวิ่งสี่เลยวิ่งสี่ตัวเดียวล่ะผมชอบตัวเดียว
ครับ
เอาประกบคู่ครับผมสามแปดครับผม
สามแปดครับ
เอาตัวเอาตัวเก่าเลยสามเก้าครับผม
สามเก้าครับ <coughs>
สี่สี่แปดครับผม
สี่แปด เสียงบ่มีละบาดนี้
สวัสดี
<coughs> อืม
สี่แปดสี่เก้าครับผมสี่เก้าครับผม
สี่เก้าฝนตกหนักเด้มัดคืนเมื่อคืนนี่พ่อ
โอ้ของผมก็ตกเขื่อนละเมื่อคืนก็ได้ สี่เก้าและห้าแปดครับผม
ห้าแปด
ห้าเก้าครับผม
ห้าเก้า
นี่แหละครับอ่าหกตัวเนี่ยเป็นตัวเน้นตัวที่ชอบ ที่สุดแหละถ้าพูดง่ายๆหอยห้าเอ้ย
ครับ ครับ
ตัวเน้นตัวที่ชอบมากที่ว่าไปเมื่อกี้เนี่ย
ครับผม
เอาครับตัวกันครับอ่ะเนี่ยตัวกัน
ตัวกัน
ตัวกัน ตัวกันตัวรองห้าเจ็ดครับผม
ห้าเกต
สี่ห้าครับผม
สี่ห้า
เจ็ดหกครับผม
เกตหก
สองแปดครับผม
สองแปด
สองแปดเอาแค่นั้นแหละตัวกันเมื่อคืนก็เข้าตัวกันตัวรองเมื่อคืนศูนย์หกอ่ะ
ครับ ครับ <coughs>
มันเป็นหลงออกตัวกันเฉยไปเหรอ
มีเจาะเน้นๆจักตัวบ่พ่อ
คันนี้ครับสิเอาตัวหนาล่ะผมสิเอาสาม สามแปดสามเก้าสี่แปดล่ะสามตัวครับ
สามแปดสามเก้าสี่แปด
ตัวมาตัวสำคัญตัวตัวอยู่ตัวหนามูล
ครับผม นี่คือแนวทาง
ผมบอกตัวสำคัญ
ครับ
สามแปดสามเก้าสี่แปดเลยล่ะ
<coughs> ครับ เอานี่คือแนวทางตำลาวพ่อสิงหารมาก่อนเพื่อนวันนี้นะครับเพราะว่าเมื่อวัน
ตัวเจาะตัวสำ
พุธ เมื่อวานนี่บ่ได้มาเนาะพ่อเนาะ
วันศุกร์ วันพุธเนาะวันพุธเมื่อคืนเนี่ย
F อืม เอฟ ซี บ่ได้เห็นแต่ว่าพอให้ห้าเห็นอยู่นะครับโทรไปหาพ่อประมาณ
ตรง
ห้าโมงแลงห้าโมงครึ่งเมื่อวานนี่พ่อว่าบ่ออกก็ได้ดอกว่าซั่นเอามาให้เบิ่งซื่อๆว่าซั่น ปรากฏว่าเข่าอยู่หกศูนย์หกตรงๆเนาะพ่อเนาะ
เออ ครับเข้าเต็ม
อืม
ศูนย์หก
ก็ขอโทษ
วันศุกร์ก็คงจะไม่พลาดครับ
อืม
คงจะไม่พลาดหรอกคงจะเข้าเหมือนเดิมนะเข้าแล้วเข้าเลยของผมมา
ครับ
เข้าแล้วเข้าเลย
ครับ ติดดาวให้ตัวใดพ่อติดดาวให้ตัวใด
ครบช่วง <laughs> ติดดาว ติดดาวสามแปดสามเก้าสี่แปดเลยครับสามโซนเอา
เออตัวนี้ติดดาวห้าดาวเนาะพ่อเนาะหนึ่ง
มูดมูด ครับครับ
สองสาม
ครับ สามแปดสามเก้าสี่แปดละ
สี่ ห้าครับห้าดาวเลยนะครับ สามเก้า
เออสามแปด
สามเก้าสามแปด
สี่แปดละ ส่วนมากมันจะออกตัววงกลมล่ะส่วนมากของผมแต่มันขึ้นมันมันหลุดหยุดมันบอกตัวกันเนี่ยแหละ
ครับ
ตัวศูนย์หก
<coughs> อ่าฟังทวนเด้อพ่อเด้อ
ผมครับผม
อ่าสำหรับแนวทางตำลาวพ่อสิงหาร ถ่ายคลิปนะครับ สี่กรกฎาคมหกแปด วิ่งไปที่สี่แม่นว่าพ่อ
ครับผมครับผม
จับคู่สองตัวสามแปด สามเก้า สี่แปด สี่เก้า ห้าแปด ห้าเก้านี่คือชุดเด่นนะครับ อ่าแต่ว่ามักอิหลีจอให้สามแปด สามเก้ากับสี่แปดมาพ่อ
ครับครับครับเนี่ยตัวสำคัญไว้หน้าแหละผมเลย
ตัวกัน ต่อไปเป็นตัวกันกันสิบ่ให้ก็คือยังสีมา ก็เลยเอามาให้อีกสี่คู่นะครับ
<laughs> กัน
มีห้าเจ็ด สี่ห้าเจ็ดหกสองแปด นะครับนี่คือตำเล่าพอสิงหารมาก่อนเพื่อนเลยมือนี่มาก่อนมู
และตัว
มาก่อนได้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาไปพิจารณานะครับ พอสิงหารเราบอกว่าเราบ่มีมือนี้ส่งสิบ่มีเวลาว่าสั่น มาก่อนมูกันหน้า
พอมีเวลาเลยเหรอครับ
นะครับแล้วก็เลยว่าเอามาก่อนได้ก่อนเด้อพี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ไปพิจารณานะครับ ไปเบิ้งใส่กันหลายๆสำนักหลายอาจารย์นะครับพอห้าก็บ่ได้ไล่สดหลังหวยออกแล้วเด้อนะครับงดไปจากระยะหนึ่งพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้แคปไว้แคปไว้ไว้อาจารย์ได้เขาก็เบิ้งเอามักอาจารย์ได้เอาอาจารย์นั้นเนาะพ่อเนาะ
วัน ครับผมครับผม
อ่าถ่ายคลิปแล้วพ่อบานี่
เบอร์ครับตามเคยครับตามมาเพียวเบอร์ครับเบอร์
โอ้เบอร์เบอร์เบอร์โอ้ลืม
เบอร์ครับตามเคยศูนย์เก้าศูนย์ครับผม
ศูนย์เก้าศูนย์
สองเก้าสาม
สองเก้าสาม
สองสองหนึ่งสอง
สองสองหนึ่งสองอ่ะทักไปหาพ่อได้เลย
ครับครับสนใจ อยากดูดวงครับจะดูดวงดูลายมือดวงดีดวงไม่ดีติดต่อแอดไลน์หาผมเลยครับผมเป็นหมอดูแม่นๆครับแห่งอีสานอีสานคามนะ
อืม
หมอดูแม่นๆแหละ
ครับหาพ่อขอบคุณพ่อหลายๆครับผม
ครับช่วงนี้ก็ขอ อวยพรให้พ่อฮาจงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกอย่างและขอครอบครัวพ่อฮาจงร่ำรวยเงิน ล้านเลยนะครับขอให้ร่ำรวยเงินล้านตลอดปีตลอดไปนะครับผมขอบคุณครับผม
สาธุขอบคุณครับพ่อ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ